สัญญาณดีมาแล้วนะครับ หลายชาติในเอเชียนะครับ เริ่มวางแผนในการที่จะอยู่ร่วมกับโควิด -19 แล้วก็พร้อมที่จะกลับมาเปิดประเทศอีกครั้งในช่วงปลายปีนะครับ เริ่มประเทศแรกนะครับจากสิงคโปร์ สิงคโปร์นะครับ ปรับวิธีการรายงานผู้ติดเชื้อโควิด โดยบอกว่าสิงคโปร์จะไม่รายงานจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่แล้ว แต่จะรายงานเฉพาะผู้ที่มีอาการหนัก สิงคโปร์นะครับมีสถิติการฉีดวัคซีนสูงที่สุดในโลก โดยฉีดวัคซีนไปแล้วถึง 81% จากจำนวนประชากรประมาณ 5 ล้านคน ปัจจุบันสายพันธุ์เดลต้าระบาดหนักนะครับ แล้วสิงคโปร์ก็เป็นประเทศหนึ่งที่ มียอดผู้ติดเชื้อพุ่งสูงมาก ในขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อพุ่งสูงขึ้นที่สุดนะครับ สูงสุดตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2020 แต่จำนวนผู้ป่วยหนักแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้พุ่งขึ้นตามด้วย นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าวัคซีนเนี่ยได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว ในการป้องกันการป่วยหนักแล้วก็การเสียชีวิตได้ทำหน้าที่อย่างเหมาะสมแล้ว รัฐบาลสิงคโปร์ครับก็ได้เปลี่ยนครับว่าต่อไปเราจะไม่รายงานผู้ติดเชื้อใหม่รายวัน แต่จะรายงานเฉพาะผู้ที่ติดเชื้อที่มีอาการหนักและต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเท่านั้น เพราะจำนวนผู้ป่วยหนักที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดให้ทราบว่าระบบสาธารณสุขเนี่ยจะรองรับไหวหรือไม่ โดยรัฐมนตรีสาธารณสุขของสิงคโปร์นะครับระบุว่านี่คือแผนการในการที่เราจะอยู่ร่วมกับโควิดได้เหมือนกับไข้หวัดใหญ่ อีกด้านนะครับเกาหลีใต้เองก็มีแผนนะครับว่าจะเปิดประเทศนะครับเมื่อจำนวนผู้ฉีดวัคซีนเนี่ยสูงถึง 80% ของประชากรทั้งหมด โดยปัจจุบันผู้รับวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วในเกาหลีใต้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 42.6% ของประชากรที่เป็นผู้ใหญ่ทั้งหมดนะครับ ด้านญี่ปุ่นเองก็ประกาศว่า หลังจากที่ญี่ปุ่นประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในกรุงโตเกียวตั้งแต่มหกรรมกีฬาโอลิมปิกเริ่มขึ้น ปัจจุบันญี่ปุ่นก็เล็งว่าจะเริ่มคลายล็อกนะครับได้ประมาณเดือนพฤศจิกายน เมื่อญี่ปุ่นเนี่ยสามารถฉีดวัคซีนให้กับประชากรส่วนใหญ่ของประเทศได้ จำนวนหนึ่งแล้ว กลับมาที่ไทยนะครับ ขณะที่ไทยเองนะครับปัจจุบันเนี่ยเราสามารถฉีดวัคซีนนะครับได้ตั้งแต่ประมาณ 600,000 ถึง 900,000 โดสต่อวัน ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่น่าพึงพอใจเป็นอย่างมากนะครับ หลังๆเนี่ยยอดผู้ติดเชื้อเองก็เริ่มลดลง ประกอบกับการระดมฉีดวัคซีนเนี่ยที่ฉีดไปแล้วเกือบจะ 40 ล้านโดสแล้วเนี่ย รัฐบาลไทยเองก็มีความคาดหวังนะครับว่าในช่วงปลายปีเนี่ยจะกลับมาเปิดประเทศแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวได้เหมือนกับอีกหลายๆประเทศในเอเชีย โดยรัฐบาลเองเนี่ยก็ได้เข็นมานะครับทั้งโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 3 รวมถึงทัวร์เที่ยวไทย เพื่อจะกระตุ้นแล้วก็ช่วยเหลือธุรกิจท่องเที่ยวของไทยเนี่ยให้ฟื้นกลับคืนมาอีกครั้งในช่วงปลายเดือนตุลาคมที่จะมาถึงนี้ ประกอบกับสัญญาณดีนะครับจากโครงการอย่างภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยมียอดการจองโรงแรมนะครับที่สูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้เม็ดเงินเนี่ยไหลเข้าภูเก็ตในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเกือบจะ 4,000 ล้านบาทแล้ว จนหลายพื้นที่นะครับกำลังเริ่มที่จะดำเนินตามโมเดลนี้ ทั้งสมุยแซนด์บ็อกซ์รวมถึงพังงาแล้วก็กระบี่ด้วยนะครับ ซึ่งหากทุกอย่างเป็นไปตามแผนนะครับ ก็คาดว่าไทยเราเองเนี่ยก็น่าจะกลับมาใช้ชีวิตปกติ กลับมากระตุ้นเศรษฐกิจ กลับมากระตุ้นการท่องเที่ยวเนี่ยได้ภายในสิ้นปีนี้เช่นเดียวกับอีกหลายประเทศนะครับ ฝากทิ้งท้ายไว้สักนิดนะครับ ตอนนี้นะครับกลุ่ม Up for Thai นะครับกับโครงการต้องรอดนะครับ เป็นกลุ่มจิตอาสาที่ช่วยเหลือประชาชนที่รับผลกระทบจากโควิด -19 อย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อช่วยลดการเคลื่อนย้ายของประชาชน และก็ลดความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ สำหรับท่านใดนะครับที่ประสงค์จะบริจาคให้กับต้องรอดกลุ่ม Up for Thai สามารถติดต่อได้ตามภาพที่ปรากฏดังนี้ครับ